เกิดอะไรขึ้นกับนักบุญยอห์น ทำไมท่านจึงเขียนหนังสือวิวรณ์ใช้ภาษาสัญลักษณ์อันลึกลับซับซ้อนเช่นนี้ คลิปนี้มีคำตอบครับ มาค้นหาความหมายของพระวาจา แง่มุมประวัติศาสตร์และคำสอน กับผมคุณพ่อกฤษฎาลิ้มเฉลิม ใน Sinapis Tell หนังสือวิวรณ์ถูกเขียนขึ้นในช่วงเวลาที่คริสตชนถูกเบียดเบียน ภายใต้อาณาจักรโรมัน นักบุญยอห์นถูกเนรเทศไปอยู่ที่เกาะปาสมอสหนีอำนาจของอาณาจักรโรมันนี่แหละครับ ประมาณปี หกสิบห้า ถึง หกสิบเก้า หรือนักวิชาการบางท่านครับบอกว่าประมาณปี เก้าสิบห้า ถึง เก้าสิบหก แต่นักวิชาการส่วนใหญ่ครับสนับสนุนความคิดหลังคำว่าวิวรณ์มาจากภาษากรีก อโพคาลิปซิส สองคำครับที่รวมกัน อโพ อโพแปลว่าออกจาก หรือเปิดเผย คาลิปซิส มาจาก verb ครับ มาจากคำกริยา คำว่าคาลุปโต แปลว่าสิ่งที่ซ่อนไว้ ดังนั้น อโพคาลิปซิส จึงแปลว่าเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนไว้ หรือการเปิดม่าน เปิดเผยนั่นเองครับ ในภาษาอังกฤษจึงใช้คำว่า revelation ซึ่งแปลว่าการเปิดเผย ภาษาไทยใช้คำว่าวิวรณ์นะครับ หนังสือวิวรณ์เนี่ยถูกเขียนขึ้นด้วยภาษาสัญลักษณ์ เพื่อช่วยป้องกันสารหรือข้อความต่างๆที่เขียนขึ้นเนี่ยจากอำนาจของศัตรู ในขณะเดียวกันครับ ภาษาเหล่านี้ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจ เป็นความหวังให้กับผู้ที่อ่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาคริสตชน ภาพต่างๆครับ สัตว์ร้าย บาบิโลน ภาพเหล่านี้แสดงถึงอำนาจที่มา แล้วก็มาเบียดบังมาทำลาย กลุ่มผู้ที่มีความเชื่อ แต่กลุ่มผู้ที่มีความเชื่อเหล่านี้ยังคงยึดมั่นกับลูกแกะ ลูกแกะนั้นคือใคร เดี๋ยวคลิปนี้เรามาตามกันนะครับ เหตุการณ์ที่มีผลต่อความคิดต่อความเชื่อของคริสตชน และต่อหนังสือวิวรณ์ในคลิปนี้ขอสรุป สาม เหตุการณ์ด้วยกันนะครับ เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นในปี หกสิบสี่ การเผากรุงโรม เหตุการณ์นี้สำคัญมากครับ เกิดขึ้นในสมัยของจักรพรรดิเนโร มีนักวิชาการกลุ่มหนึ่งครับ เชื่อว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยอุบัติเหตุ แต่ในยุคนั้นนะครับ มีข่าวลือว่าจักรพรรดิเนโรเนี่ยเป็นผู้เผาเอง โดยมีจุดประสงค์ที่จะถางพื้นที่เพื่อจะขยายพระราชวังของตนครับ พระราชวังนั้นชื่อว่า ดอมินุสอัลเลีย มีนักประวัติศาสตร์ครับในยุคนั้นที่ชื่อว่าทาจิตุส นักประวัติศาสตร์ท่านนี้นะครับ เป็นสมาชิกวุฒิสภาของโรมันด้วย และก็เป็นนักประวัติศาสตร์ด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ ท่านเขียนไว้ผมขออ่านงานเขียนของท่านนะครับ ท่านบอกไว้ว่าเพื่อกระจัดข่าวลือที่ว่าเนโรเนี่ยเป็นผู้ ก่อเหตุเผากรุงโรมนะครับเนโรจึงลงโทษอย่างรุนแรงและโหดร้ายแก่ประชาชนที่เกลียดชังชนชั้นพวกเขาเรียกตนเองว่าคริสตชนตามชื่อของคริสตุสพวกเขาได้รับการลงโทษอย่างแสนสาหัสในรัชสมัยของไทบีเรียสโดยปอนทิอัสปิลาตเป็นผู้ว่าราชการคนหนึ่งดังนั้นนะครับจากเอกสารเนี้ยยืนยันว่ากลุ่มคริสตชนเนี่ยถูกเบียดเบียน ถูกข่มเหงอย่างหนักนะครับ เนโรจุดไฟเผาเมืองตัวเองโยนความผิดให้กับคริสตชนคริสตชนถูกทรมานถูกประหารมีการเล่าว่าถูกจับมาเผาทั้งเป็นเลยถูกจับตรึงกางเขนถูกนำมาผูกผูกแล้วก็ให้สัตว์เนี่ยฉีกร่างและตามธรรมเนียมนะครับเชื่อว่านักบุญเปโตรนักบุญเปาโล ก็เสียชีวิตจากการเบียดเบียนครั้งนี้นะครับหนังสือวิวรณ์เนี่ยได้ กล่าวถึงความโหดร้ายของยุคนี้นะครับแล้วใช้สัญลักษณ์ยกตัวอย่างเช่นเลขหก หก หกในปัจจุบันนะครับเรามองว่าหก หกนี้เป็นเลขของปีศาจหรือเปล่านะครับแต่ในหนังสือวิวรณ์นะครับใช้เป็นภาษาสัญลักษณ์แปลจากชื่อของจักรพรรดิเนโรซีซ่าในภาษาฮีบรูนะครับในภาษาฮีบรูเนี่ยจะแต่ละตัวเนี่ยแต่ละตัวอักษรเนี่ยก็จะมีเลขกำกับไว้นะรวมกันทั้งหมดนะครับจักรพรรดิเนโรซีซ่าเมื่อรวมกันแล้วได้เลขหก หก หกครับดังนั้นเมื่อพูดถึงหก หก หกคริสตชนยุคแรกก็จะนึกถึงจักรพรรดิเนโรผู้ที่เบียดเบียนเขาผู้ที่ ฆ่าเขาเหตุการณ์ที่สองพระวิหารหลังที่สองแห่งกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยถูกทำลาย ในปีเจ็ดสิบนะครับอันนี้ต้องย้อนกลับไปนิดหน่อยนะครับ เขาเรียกว่าสงครามยิวโรมันครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นในปีหกสิบหกถึงเจ็ดสิบสามนะครับเรื่องราวเล่าว่าในปีหกสิบหกเนี่ยยุคนั้นนะครับเป็นยุคที่ตึงเครียดมาก มีการเก็บภาษีที่หนักชาวโรมันนี่เก็บภาษีชาวยิวหนักมากนะครับแล้วก็มีการลบหลู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นอกจากนั้นนะครับก็มีการเบียดเบียนทำร้ายกันนะจุดแตกหักก็คือมีนายพลคนหนึ่งครับชื่อว่าเกซิอุสฟอลุสได้เข้าไปแล้วก็ปล้นสะดมพระวิหารเหตุการณ์นี้ชาวยิวรับไม่ได้นะครับทำอะไรก็ทำได้แต่อย่ามาแตะพระวิหารของฉัน ดังนั้น ชาวยิวเนี่ยก็เลยลุกฮือขึ้นมาแล้วก็มาประท้วง ก่อกบฏนะครับเหตุการณ์ก็เล่าต่อมาว่าในปีเจ็ดสิบเนี่ยผู้บัญชาการกองทัพโรมันนำทัพมาแล้วก็ล้อมกรุงเยรูซาเล็มล้อมไว้นานเลยนะครับจากนั้นผลจากการล้อมเนี้ย ก็ได้ทำลายกำแพงเมืองและทำลายพระวิหารเกลี้ยงเลยนะครับไม่เหลือเลยดังนั้น ศูนย์กลางความเชื่อของชาวยิวเนี่ย จบและพินาศแล้วนะครับชาวยิวก็ไม่ยอมก็ยังต่อสู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับประมาณปีเจ็ดสิบสามเนี่ยได้เล่าว่ากองทัพของโรมันเนี่ยกดดันชาวยิวเนี่ยดันขึ้นไปกลุ่มชาวยิวที่ประท้วงเนี่ยถอยร่นถอยร่นไปจนถึงภูเขามาซาดาเมื่อจนหนทางแล้ว ชาวยิวก็ไม่ยอมครับ ชาวยิวจึงฆ่าตัวตาย อันนี้เป็นเหตุการณ์สลดมากเลยครับในประวัติศาสตร์ของชาวยิวเนาะเหตุการณ์ที่มาซาดาซึ่งมีนักประวัติศาสตร์ชาวยิว แล้วก็ไปทำงานให้กับชาวโรมนะครับชื่อว่าโยซาฟุส ฟาวิอุสนะนักประวัติศาสตร์นักประวัติศาสตร์ท่านนี้ได้เขียนหนังสือไว้หลายเล่มนะครับเช่นหนังสือ Ancient Jew Jewish War ท่านได้ประเมินคร่าวๆเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะครับว่าเหตุการณ์การเสียชีวิตที่การประท้วงเนี้ยแล้วก็เหตุการณ์เสียชีวิตที่มาซาดาเนี่ยประมาณสัก หกแสน ถึง หนึ่งล้านคนเลยนะครับจะเวอร์หรือไม่เวอร์ก็ถูกบันทึกไว้เช่นนี้นะครับจากเหตุการณ์นี้นะครับยิวเนี่ยก็ล่มสลายเนาะแต่ก็ยังมีการกระจัดกระจายของชาวยิวไปในที่ต่างๆนะครับซึ่งรอวันที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะเหตุการณ์ที่สามคือการเบียดเบียนในสมัยของจักรพรรดิโดมิเซียนประมาณปี แปดสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบหก เชื่อว่ายุคนี้แหละครับเป็นยุคที่เขียนหนังสือวิวรณ์เนาะจักรพรรดิโดมิเซียนปกครองในระบบเผด็จการครับหลงไหลให้ทุกคนบูชาจักรพรรดิโดมิเซียนเนี่ยได้รับการยกย่องอย่างมากเลยนะถ้าในมุมมองของ โรมันนะท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นกษัตริย์ที่ปกครองอย่างเด็ดขาดปกครองด้วยอำนาจเต็มทุกคนยกย่องท่านนะแต่สิ่งที่ขัดใจชาวยิวคือ โดมิเซียนเนี่ยครับเรียกร้องให้ทุกคนประกาศให้ทุกคนเรียกเขาว่า Dominus et Deus Dominus แปลว่าเจ้านายหรืออโดนายอโดนายก็ใช้เรียกแทนพระเจ้าเนาะ Deus ก็แปลว่าพระเจ้า Dominus et Deus เจ้านายและพระเจ้าการบังคับให้เรียกจักรพรรดิเช่นนี้เนี่ยมันขัดต่อกฎของชาวยิวครับชาวยิวมีกฎว่าจงนมัสการพระเจ้าหนึ่งเดียวในเมื่อจักรวรรดิเนี่ยเรียกร้องให้เรียกเช่นนี้เนี่ยชาวคริสต์ปฏิบัติไม่ได้ครับ ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลให้ชาวโรมันเนี่ยกดขี่ข่มเหงเบียดเบียนคริสตชนเข่นฆ่าคริสตชนเป็นว่าเล่นเลยดังนั้นครับจากเหตุการณ์เหล่านี้เหตุการณ์สามเหตุการณ์นี้หนังสือวิวรณ์จึงถูกเขียนขึ้นในสมัยนี้ครับ เพื่อให้ความหวังและก็ท้าทายความเชื่อของคริสตชนว่าเมื่อทุกข์ยากท่านยังคงเชื่ออยู่ไหมนอกจากนี้ครับหนังสือเล่มนี้ยังเปิดเผยถึงลูกแกะลูกแกะนี้ก็คือองค์พระคริสตเจ้าพระเยซูเจ้าผู้ถูกตรึงกางเขนแต่พระองค์ไม่ได้ถูกตรึงกางเขนเท่านั้นพระองค์กลับคืนชีพ และได้รับชัยชนะครับวันนี้เราได้ยินได้ฟังบทอ่านจากหนังสือวิวรณ์ที่ว่าอย่าทำลายแผ่นดินหรือทะเลหรือต้นไม้ จนกว่าเราจะได้ประทับตาไว้ที่หน้าผากของบรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้าของเรา และข้าพเจ้าได้ยินว่า ผู้ได้รับการประทับตามีจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน ผู้ได้รับการประทับตาเหล่านี้มาจากทุกเผ่าของอิสราเอลครับข้อความสั้นๆในหนังสือวิวรณ์ครับเรามาถอดรหัสกันนะครับตัวเลข หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนมาจากเลข สิบสอง คูณ สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลข สิบสอง อาจหมายถึงเผ่าทั้ง สิบสอง ของอิสราเอลหรือหมายถึงอัครสาวก สิบสอง คนของพระเยซูเจ้าแล้วก็คูณด้วย หนึ่งพัน เลข หนึ่งพัน เนี่ยเป็นเลขที่หมายถึงจำนวนมากมายมหาศาลเลยนะครับดังนั้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คนจึงหมายถึงประชาชนมากมายจากทุกเผ่าทุกภาษาทุกประเทศมารวมกันเนาะ การประทับตาก็คือการแสดงว่าคนเนี้ยเป็นของพระเจ้าเป็นประชากรของพระองค์เสื้อสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ความชอบธรรมและการได้รับการชำระให้สะอาดแล้วในหนังสือวิวรณ์ก็บอกว่าคนเหล่านี้ ถือใบปาล์มด้วยนะครับใบปาล์มก็เป็นเครื่องหมายของชัยชนะความชื่นชมยินดีนะครับและก็ที่พ่อบอกเมื่อกี้นะครับความรอดเป็นของพระเจ้าของเราผู้ประทับอยู่ในบัลลังก์ผู้นั้นคือลูกแกะคือพระเยซูเจ้านะครับในหนังสือวิวรณ์เนี่ยก็เล่าต่อไปว่าผู้อาวุโสคนหนึ่งถามข้าพเจ้าว่าคนที่สวมเสื้อสีขาวเหล่านี้เป็นใครและมาจากไหนข้าพเจ้าตอบว่านายขอรับท่านก็รู้อยู่แล้วเขาจึงบอกข้าพเจ้าว่าคนเหล่านี้คือผู้ที่มาจากการเบียดเบียนครั้งใหญ่ เขาซักเสื้อของเขาจนขาวในพระโลหิตของลูกแกะเนี่ยครับการเบียดเบียนครั้งใหญ่แต่ไม่ทำลายความเชื่อของคริสตชนเพราะเขายึดในลูกแกะยึดในพระเยซูเจ้าไว้พี่น้องครับหนังสือวิวรณ์เป็นภาษาสัญลักษณ์เชื้อเชิญให้ผู้อ่านอ่านและไตร่ตรองภาวนาแสวงหาความหมายเป็นการเดินทางฝ่ายจิต ผ่านทางภาพผ่านทางจินตนาการเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตและเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราเพื่อจะได้สนิทสัมพันธ์กับพระยิ่งวันยิ่งมากขึ้นหากชื่นชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับขอบคุณครับ